ในสคริปต์เขาก็บอกให้แยกเนาะแต่ว่าถ้าใจมันไปทางนั้นแล้วก็แล้วแต่
เมื่อคืนพี่ก้าวเห็นว่าไปออกกำลังกายแบบเพื่อวอร์มมือโดยเฉพาะเลยป่ะคะ
เอารู้ได้ไงอ่ะ พี่ไม่ได้บอกใครเลยนะเมื่อวานอ่ะ
อ้าวพูดเองนะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
เห็นครับ
อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ แฟนค่ะ แต่อันนี้อะไรคะ พี่สั่งมาจาก Shopee เลยนะ อันนี้อะไรคะ
เตรียมนานไหมครับ
ต้องสั่งล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
กันครับ
อ่ะ พูดพร้อมกัน ให้เขาพูด อันนี้อะไรคะ
เป็น
อันนี้อะไรคะ
แฟน
อันนี้อะไรคะ
กัน
มันต้องมองหน้ากันสิมามองหน้าพี่หอพี่เหรอ เอาใหม่เอาขอมองหน้ากัน เธอเตรียมหรือยัง
ครับผม
เตรียมโทรศัพท์หรือยัง อาหันมามองหน้ากัน อันนี้มันเป็นเกมภาษาอังกฤษ ไม่ได้มีอะไรอย่าคิดมาก อันนี้ภาษาอังกฤษคือ
หนูมองไม่เห็นน่ะ
งั้นให้พี่ก้าวพูด พี่ก้าวมองเห็น
ผมคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ เพราะพี่ก้าวมองเห็นพี่ไง
น้องอาจจะอยากพูดก็ได้
อันนี้แล้วแต่อะเรามาเล่นเกมภาษาอังกฤษกันนะทุกคน
มาโอเคครับโอเค
ภาษาอังกฤษพอได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้ภาษาอังกฤษ
เป็นครับ
เป็นด้วยนะ อันนี้นะคะ
แฟนครับ
แล้วอันนี้นะคะ
กันครับ
พูดติดกัน
เป็นแฟนกัน
มันไม่ smooth เลยเอาใหม่
เป็นแฟนกัน
พี่จังหวะนี้เราต้องช่วยพี่หน่อยต้องหันไปแล้วล่ะ
ตกภาษาอังกฤษอ่ะพี่ก้าว
ประมาณนี้แหละเหนื่อย
ครับผม
นายทะเบียนเนาะนายทะเบียนได้ทำหน้าที่ ลงในแฟนไซน์นะคะ
เคยได้ยินคำนี้ไหม
ไม่เคยครับ
โสดแล้วงานเยอะชิบหาย ครับผมก็
ทำให้น้องพีทำท่าน่ารักใส่พี่ก้าวให้พี่ก้าวเขิน
อ่า
หนูไม่ต้องทำหนูก็ไม่น่ารักหรอเอ้ยเขินขอหนึ่งรูปได้ไหมคะ
หมดเวลาค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเปรียบอีกคนเป็นสิ่งของในกระเป๋าจะเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่กล้าบอกอ่ะ
เอ้ยมันไม่ดีหรอ
ระวังนะ ระวังนะ
พี่ก้าวตอบก่อน
เป็นลิปมันครับ
เรียกว่าเพราะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
หยิบมาเติม
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
คือในหัวพี่อะที่ลิปมันเหมือนกันแล้วเหตุผลก็คืออันนี้เหมือนกัน
จริงเหรอ
ค่ะหนูมีคำถาม พี่ก้าวกับพี่พีพีชอบคนแบบไหนเหรอคะ
ค่ะ
มีช้อยไหม
มีช้อยไหมมีให้เลือกไหม
เอาตอบได้เลย ตอบได้เลยค่ะไม่มีช้อย
ชอบคน ขยันครับรู้จักตัวเอง
อืมอื ม
ใช่
อืม
เราอะ
แต่หนูว่าชอบคนตรงหน้านะ
เฮ้ย
โอ๊ย
แหวนใหญ่มาก ยินดีกับเขาค่ะ
เก้าอี้ ขอบคุณค่ะ
TikTok น่ารักจังเลยอะ
แล้วที่ดินที่บอกให้จริงไหม
เดี๋ยวอย่ามาขอบคุณค่ะ พี่น่ารักมาก แต่ว่าขอกำลังใจหน่อยแบบว่ากำลัง ทำทัวร์ขายอาจารย์อยู่ค่ะตอนนี้ทำทัวร์ขายอาจารย์อยู่ค่ะ
ดิจิตอลฟุตปรินท์
ให้กำลังใจหน่อยให้ขายได้
เจ๊จะ ยกที่ดินให้เลยถ้าเราทั้งคู่แจกการ์ดให้เจ๊
เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ ขายได้ขายดิบขายดีมีแต่คนจองไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้สินบนอะไรเลย
ไว้มีโอกาสพีพีเป็นลูกทัวร์ด้วยนะ
10 วิสุดท้าย เขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับผม
9+1 ค่ะ
ของรับไหว
ได้เลยค่ะคิดราคา
้
ครับผม
พิเศษ
เฮ้ย
ต่างประเทศเหรอหรือว่า
น่าสนนะเนี่ย
ในประเทศค่ะ
ในประเทศอ๋อ
ที่ดินที่สวยใช่ไหมหมดเวลาค่ะขอบคุณนะ
แสดงว่าต้องเป็นคนที่เก่งแน่นอน
ขอบคุณค่
คะ
ครับผมตั้งใจทำ
ะ
พี่ก้าว
นะฮะ ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น
พี่ก้าวก็คงเหนื่อยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอามาฝากก้าวก่อน
เฮ้ยมีโยน
พารา
ออกแก้ปวดหัว
มีโยนเหรอคะ
อันนี้ให้จดหมาย
พี่ฝนอย่ารู้เลยครับ
ยาอะไรอ่ะพี่ก้าวยาแก้ปวดหัว ใครปวดหัวคะ
ทำไมปวดหัว
ทำไมเขาปวดหัวคะ
สิคะ
พีไม่ทันพีไม่ทัน ต้องไปติดตาม
ต้องไปอธิบายให้ฟังแล้วมือต้องเซ็นด้วยนะคะระหว่าง
ครับ ขอบคุณสำหรับยาแก้ปวดหัว
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับยาแก้ปวดหัว
ค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะ เชิญนั่งนะคะ
เจ๊นั่งเลยจ้ะเจ๊นั่งเลยจ้ะ
เชิญนั่งค่ะเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ
อันนี้ญาติผู้ใหญ่
ของมั่นค่ะ
โอ้ยเก๋ฉลาด
โอ้โหเป็นเทคนิคที่ดีนะคะสั่งให้จับเวลาตอนนั่ง
ได้เซ็นหรือยังคะ เดี๋ยวเซ็นไม่ทันนะคะ ได้เซ็นหรือยังคะ
ได้ทุกทาง เจลทุกทางเลยอะ
10 วิสุดท้ายค่ะ
ต้องเซ็นแล้วค่ะ
10 วิสุดท้าย เซ็นค่ะ เซ็นต้องเซ็นด้วยค่ะ พีพีเซ็นหรือยังคะ หมดเวลาแล้วค่ะ
อารมณ์เหมือนญาติผู้ใหญ่ให้ศีลให้พรเนาะ เซ็นก่อนจ้าเซ็นก่อน เจ๊เดี๋ยวหนูพาเจ๊ลงเอง ใช่ใช่ เซ็นแล้วแขกเขียดผู้มีแขกขอเชิญเขียดผู้มีแขก ถูกแล้วเอาใหม่ ขอเชิญเขียดผู้มีแขกเอ๊ะ แขกผู้มีเกียรติ ถูกแล้วรับเลยค่ะ เดี๋ยวให้เจ๊ลงด้านหน้า
ค่ะ
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร รักกันนานๆนะลูกนะเดี๋ยวช่วยแปลช่วยแปล
หมดเวลาแล้วค่ะ
เจ๊ทางนี้จ้ะเจ๊ทางนี้เลยจ้ะ
แล้วก็น้องก้าวยังอยากได้ที่เกาะสมุยอยู่เปล่า
อยากได้
มีนะพี่ขายที่ เพราะว่าพี่มีที่ที่เกาะสมุย
อ้าวแสดงว่าอยู่บ้านเดียวกัน
ทางไป ใช่อยู่ทางไปโรงพยาบาลเกาะสมุยเอาป้าเอาเป้า
ไว้ผมส่ง
หมดเวลาค่ะ
ตรงแถวนั้นน่าสวยถนนโล่งดี
หมดเวลา
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับอย่างเช่นพวกเราสองคนครับ
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่งเลย อ้าวเมื่อกี้เสียงในหัวนะ เมื่อกี้เสียงในหัวพูดกันเองบ้างสิ เอาอีกนะเดี๋ยวเอาตอนท้ายนะ
10 วิสุดท้ายค่ะ
เอาตอนท้ายนะ
ไม่ให้ไปด้วย
หมดเวลาค่ะ
โหเอ็นดูเคารพเวลาเวอร์ อุ้ย
หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ทำไมอ่ะห่วงอ่ะทำไมอ่ะ
ถ่ายรูปแล้วรูปเหลือก็เลยขโมย นักบอลมาครับ
อ่ะ ก่อนจะเริ่มอีก100ลำดับให้กำลังใจกันหน่อยได้ไหมล่ะเราอ่ะ
ไม่ได้อันนี้เก็บไว้ส่วนตัวครับ
เดี๋ยวต้องเริ่มให้กำลังใจกันหน่อยได้ไหมล่ะเราอ่ะ
ไม่ได้อันนี้เก็บไว้ส่วนตัวครับ ไม่ได้อันนี้เก็บไว้ส่วนตัว
ขอบคุณทุกคนที่สละเวลามานะคะ แล้วก็รอกันแบบ น่ารักมากๆเลยคือทุกครั้งที่แบบระหว่างเรานั่งเซ็นกันพี่ๆทุกคนที่ต่อแถวกันมา คือพี่เห็นรอยยิ้มของทุกคนหมดเลยแบบแววตาสดใสคือดีใจมากๆคือทุกคนบอกว่าพวกเราคอยสร้างความสุขหรือว่าแม้แต่มีพี่บางคนที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงเวลาที่อยู่โรงพยาบาลดูคลิปพวกเราสองคนแล้วก็ หายแล้ว ก็ดีใจมากๆ อยากจะบอกว่านอกจากที่พี่ๆทุกคนบอกว่าเราเป็นความสุขของพี่ๆก็อยากจะบอกว่าพี่ๆทุกคนก็เป็นความสุขของพวกเราเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคน
ครับ
ดูแลสุขภาพรักษาร่างกายดีๆ พักผ่อนเยอะๆเช่นกันนะคะ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกนะ
อ่า
ว่าจะนอนนี่อะค่ะ
พี่ bye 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 กลับบ้านกันดีๆนะคะ
ไปเล ย
ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ
เจอกันน้องพี
พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ใส่เสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อคู่เสื้ออะไร เสื้ออะไร เสื้ออะไร
อ๋อเสื้อคู่
อ๋อ